สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะจ๊ะ ค่ะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีของท่านภายในวันที่สิบของทุกเดือน หากวันที่สิบตรงกับจุดวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆนะจ๊ะค่ะมาดูเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ เงินจะเข้าบัญชีของท่านในวันที่แปดค่ะ วันศุกร์ที่แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามช่วงขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาท ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาท ช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามมติครม.คณะรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติในหลักการไปในเบื้องต้นแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ท่านจะเริ่มได้รับการปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะค่ะ พอเราเองก็จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วนำมารายการผ่านช่องทางนี้นะคะ อัตราการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพค่ะผู้สูงอายุตามมติครม.คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตามขั้นบันไดเดิมอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาท ก็จะได้รับการปรับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทค่ะ ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดิมได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ก็จะได้รับการปรับเพิ่มเบี้ยเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท ช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดิมได้รับการปรับค่ะ เดิมได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท ก็จะได้รับการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เดิมได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้น ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อ ห้าสิบ บาทนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งครม.เองก็ได้อนุมัติในหลักการไปแล้วค่ะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงบประมาณค่ะก็ผู้สูงอายุค่ะก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะสรุปแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีของผู้สูงอายุเงินจะเข้าบัญชีของท่านในวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมไปอัพสมุดอัพบัญชีกันนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลยนะจ๊ะค่ะทุกคำถามทุกความคิดเห็นผอ.น้อยตอบทุกคำถามทุกความคิดเห็นค่ะไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ